น้องมันกันนะ
แบบไหนที่กินไม่ได้ต้องดูไกลๆครับเห็นไหมเขาจะเลือกดู
มีน้ำน้ำน้ำเลยเนี่ยป้า โหนยังกับตัดเอาเอง
นี่กะ ปองห้องก้อยมุ่งอะตัดเตียนเนี่ยส่วนหลอกมันนะ
ยังนี่
อ๋อเอาพวกเศษขยะเราไม่เกี่ยวกับมดนะเอาพวกที่กินไม่ได้พวก ไอ้นี่
นี่
ไอ้
มั้งพวก
เนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบนี้เส้นแบบนี้
ไอ้ไอ้ไอ้
เศษเอ้ยไอ้พวกรังมันเศษไอ้ไม้เศษอะไรมากกว่าไม่ใช่ตัวมดหรอกมันเอา
เนี่ยเนี่ย
ครับ
เขาเอาเศษไอ้นี่ออก มาช่วยกันครับเดี๋ยวจะเข้าครัวแล้วครับ
นี่เนี่ยเนี่ย
อันนี้ตุกเก็บ
เนี่ยยาวๆทีเนี่ย
นี่ก็เป็นยาเหรอเนี่ย
อืม เอออ๋อมันเป็นพวกไอ้เศษรากไม้เศษอะไรผงๆอะไรเงี้ย
วนมาด้วย นี่ก็คือยา
ยาว
ฮะ
เป็นยาวเนี่ยเป็นไม้นี่ก็
เป็น
ไม่ได้ก็เป็นทำทำยา
อืม
อืม
ผมกินไม้แล้วเนี่ย
คนกินมา
แล้วไม่ได้ย่อมกุดหัวนะฮะกับชื่อคนชิงนี่มาย่อมมา
ผมกินไม้
มาดูเมนูการทำ แมงมันครับวันนี้มีสองเมนูก็มีเมนูของการทอด ทอดหรือนึ่งอะสิพักเมนูแรกอะ
นะครับ อันนี้กำลังจะทอดแล้วก็จะทำน้ำซุป
ไข่แมงมัน อ๋อเหรอ
ทอดก่อนค่อยทำน้ำซุป
ทอดไข่แมงมันแล้วเอาไปทำน้ำซุป
เฮ็ดสองสองหมี่ใช่ไหมสองอย่าง
อ่าใช่
ทอดอย่างหนึ่งแล้วก็
อันนี้ต้มส้มกัน
มีต้มส้มอ่านี่ครับพี่ก็บอกมีต้มส้มกับอะไรครับพี่ต้มส้มไข่แมงมันกับอีกหนึ่งเมนูคือ
ต้มส้ม ต้มส้ม
ไม่ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะ ต้องให้อเล็กมาบอก
เพราะว่าไข่
ฮะ
ทอดกับไข่หรือว่าทอดกินยังไง
ทอดกับไข่แล้วก็ทำน้ำซุปกับไข่
แรกอะไข่
ชัวร์เนาะ
อือเหรอยังงงครับเดี๋ยวต้องดูครับซิมพักยังไม่ไม่กระจ่างเดี๋ยวต้องดูพี่เขาทำ
เขาว่าจะทำสองเมนูอีกอย่างหนึ่งก็ทอดอีกอย่างหนึ่งก็
อ๋อนี่ ก็ทอดไข่อ๋อไข่
ต้มส้ม
ไข่ แมงมัน
อีกอย่างนั้นออกป้วงๆเลย
ทอดกับไข่เห็นไหม
เราเดินยังมั้ย
อย่าไปไม่ใส่ข้างใน
อืม
ต้องเรียนกันอุ่นชิกินเมื่อนั้นมั้ย
ไม่ต้องเฮ็ด
อ่าเป็นกำลังเครื่องครับโอ้โหแพงมากครับ คนที่ตามดูคลิปนะก็รู้ว่าจอกหนึ่งก็คือพันแจ๊ส ผมซื้อมาเจ็ดจอกนะวันเนี้ย พอตีไปห้าพันคือต่อแล้วนะ เจ็ดจอกห้าพัน
ยังมันเขาจะได้กินในเช้าที่เช้า
ห้าพันแจ๊สนี่ก็คือประมาณเกือบสองร้อยบาท ใส่ผงชูรสอันนี้อะไรครับเกลือปะ
เกลือเกลือ
เกิด
เกลือครับ ชื่อซิมฮักเหมือนกันนะครับลูกพี่ลูกน้องเขา อ่าเกลือใส่ไปนะครับ
เขาคือพี่ซิมซีฮะไม่ใช่ซิมฮัก
ซีฮักอ๋อคล้ายๆกันนะ
ซีฮะ คล้ายๆกันอ่ะ
แล้วก็ คือเราจะใช้
จ่อจ่อ
เตาข้างๆเนี่ยครับ
จ่อ
ที่ก่อกับ
ทำแล้วไง
อิฐเนี่ย
กำลังกินเขาติดล่าง
เลี้ยง
เห็นไหม
มาได้
เอาอันจ่อมาอย่างเขาจ่อจ่อ
แล้วก็ ทำกันตรงนี้เลยแต่ฟันเข้าตาแล้ว
เฮ้ยอันนี้ใส่ได้ยังก็เข้าพ้องเข้าแป้งใช่ไหม
ใส่
โอ้ยฟันเข้าตา นี่มาแล้วอเล็กมาแล้วอเล็กนี่ตอนแรกจะทำ
เด็กมาแล้วใส่เข้าไปเลย
อะไรใส่ไหม
ครับเกิดอันนั้นไม่ใส่ต้ม
อะไรเล็ก
พริกอ๋อพริกเกลือหอมอะ พริกหอม
ไอ้เล็กกำลังยุ่งกับสาวๆอยู่มั้ง
อ๋อโอเค ตอนแรกให้อเล็กทำอเล็กยุ่งกับสาวๆเลยไม่ให้อเล็กทำแล้วให้พี่ลูกพี่ลูกน้องเสียทำ
โยมือมาใส่ตรงยางหนีก็เลยนะนั่นก็
อ่ามันเตาก็ได้
อ๋อ
เราคน หาช้อนอยู่
นี่นั่นไม่ได้เออเห็นเข้มๆก็ออกถึงได้หยุดทุบเปิดช่วยมันก็ชาติก็
ว้าจะ
ล่างมาแล้วมั้ง
ล้างช้อน ฟันเข้าตาครับต้องยืนเลย อยู่ใกล้เลย
โอ้ยก็อยู่ใจนะคะคุณเธอ
แต่ว่าสาวจะได้มาใส่
ให้เรา มัดแตงคือ เป็นอะไรฮะ
เดี๋ยวจะถ่ายหัว
ลงยูทูบนะ อืม
เดี๋ยวว่าติดจีมึงรู้จักติดติดติดนั่นน่ะไตไตนี่ว่ะ
เออมันถึงนี่ยาก
หลังด้านนึง
ไอ้ปลาไอ้ปลาหนังแล้วก็สองวันก็ผ่อน
เนี่ยอาจจะได้ตีเฮ็ดก็ได้แล้วก็โฆษณามาตรงกลางคนดี
อ่า
เล็กอะ เยอะเยอะมันทุ่มสูง ไม่ต้องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกำเนี่ย
อเล็กอันนี้คือทอดใช่ไหม
ครับ
อเล็กไม่ได้ทำแล้วนะตอนแรกว่าจะให้อเล็กทำครับอเล็กหมดสิทธิ์แล้วครับเจอพี่เจอพ่อครัวตัวจริงมาอเล็กหมดสิทธิ์เลย
เป็นนอนมันเลยให้ไปเที่ยวได้แน่ คนไม่กินอ่ะ
นี่แล้วพี่เขาก็จะทอดยังไงดูครับ กระทะนี้กระทะบ้านใครของบ้านอเล็กป่ะหรือบ้านใคร
มาทำครับ มันจะขอขออะไร
อืม อืม อ๋อน้ำมันนี่อ่ะโอเคมีหน้าที่ใส่น้ำมันพอ นี่ครับ หนุ่มบ้านแหงนนะ <laughs> ตอนแรกจะทำ
วันนี้มันกันอะไรถึงเนี่ย
ต้มส้มไข่
โอกาสนะ
แมงมันให้กินนะ
อ่า
ปรากฏว่าเป็นพ่อครัวครับต้องใช้มืออาชีพทำแล้ว
ใช่
เรียบร้อยครับน้ำมันเดือดครับแล้วก็ใส่แมงมันเลยครับ พระเอกของเราครับวันนี้ครับหนุ่มบ้านแหงน ทอดไข่ แมงมัน
คือสองข้าวเนาะ
ข้าง เดี๋ยวมันเปียกให้นะ
เอาปากนั่นแหละฮะปากนั่นใหญ่อยู่นะ
นี่ตกบอกไหมเนาะ
ปากบอกเหรอ
เออเออบอกนะจ๊ะ
เออปากบอกนั่นน่ะ
ทำเลย
โอ้โหอ๋อก็ใช้ช้อนเหรอ
โอ้ตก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 มากเลยเนี่ย
เปียกเออ
ใช้ช้อน
ถ่ายรูปอันนี้เช้าเช้า
กำแดงกันเลือกกันจอนดีไหมนะ เนื้อนะจอชอบมันฟ้ามันดีมา
โอ้
มันฟ้ามันในกลางมาหรอ
ผมเรียกมาโฆษณากันแล้วไหม เรื่องมันมันจะอร่อยนะในร้านเล็กหน่อย
มันไม่หมดอันนี้ต้องซ้อสองทีป่ะ
เอามันมันนะฮะ
ต้องสองกระทะใช่ไหมครับ
อ่า
มันเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับเดี๋ยวทำเป็นสองกระทะนะ กินกันได้เลยเต็มที่วันนี้ครับ อุ้ยฟัน
นี่ล่ะ
ขอเปลี่ยนมุมหน่อยเปลี่ยนมุมหน่อยฟันเข้าหน้าครับ
เดี๋ยวเป็นนางไอ้หล่ะ
ดูบรรยากาศไปด้วยครับ อืม ฮะ
อ่ะเขาได้จีกันช่องสามไปเลยเนี่ย
อืมน่ากิน เหลืองนะโอ้โหแสดงว่ามืออาชีพเลยครับเหลืองกำลังน่ากินเลย อืม
ไก่อ่องหำเลยมา
อืม
นะ
อืม
หวานเนื้อหอมแดงหวานทำออกมาละหวานตรงนี้หวานตรงนี้
ความทุกข์ไข่แมงมันครับ อื
ก็มาใส่ไข่แมงมันต้มเหรอเนาะ
ม
เอามาอย่างคอยโหนนะ
ปุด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 
หวานดอกอ่ะ
น่ากินหลายครับ
ใช่ใช่
เป็นจะแซ่บแท้เนาะ
หวานแล้วผมมัน
เอาหวานหวานดอกไม่กลางมาหรอ
เขาเขาก็กินแล้วอีก จำเขาได้กินดีกินเราไหม เดี๋ยวโอนเดี๋ยวกินได้
เออแต่เป็นคนโอนนะ
นี่โอนนะเนี่ยมันเจ้าถ่ายถ่ายได้เนี่ยอย่าให้กินแล้วแม่โอน
เป็นแบบป้าหวานนะ
เออเขามาไปได้ไปได้ไปไปไปได้ แต่ว่ากินอะไรต้องออกถึง
หวานดอกในเฮือนะ
มันก็อาจจะสั่งก็ถูกหมดเลย
อืม
ง่ายนะ ไปแก่นแล้วก็ได้
ได้ไหม
ไปแก่นดีกว่าไหม ไม่ได้ตก
เรียบร้อย
อ่ะดิ
เนื้อ
แล้ว มากินอะไรกัน ก็เชื่อก่อนเดี๋ยวนะ
你你啥人啊？不带你过来呢？要不是你的呢？
มือแต่มา
啥来就没的呢？
แต่มาได้ก็มันเดือนมันเบา
เ
เล่นนะ
เออ
โอ้เสร็จแล้วครับหนึ่งอย่างครับ
น่าอร่อยมากเลยที่เนี่ยเอาเอา
เอาอันขมิบไปนะ
น่าอร่อยมากเลย
ขมิบขมิบขมิบไปนะ
เนี่ยกำโง่ไปละ
เออ เราจะคว่ำเลยตรงตรงที่มีมีดนี่แหละ
โป้งเลยมาสุด โอ้ยหอมมาก
โอ้โหน้ำลายไหล เมื่อกี้กินกินในข้าวฟืนคนละสองจานแล้วดีที่ผมกินมาจานเดียวคราวนี้ผมซัดข้าวเต็มที่ข้าวมีกินเปล่าไม่รู้เนี่ย
มีมีมีอยู่มีอยู่
อ๋อมีข้าวนะนึกไม่มีข้าว
ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเจ้านะ
อ่ะจัดไปข้าวเหนียวก็กินแล้ว
เรื่องอยู่นะเนี่ยครับ
นึ่งอยู่อ่ะอ๋อกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่อ้าวเป็นเรื่องนะกินข้าวเหนียวด้วย
น้ำมันใส่ได้นะ
แล้วแล้วแล้ว
เพราะว่า
โอเคเรียบร้อยครับหนึ่งเมนูผ่านไปครับเดี๋ยวเรารอดู
อ๋อใส่นะ
แกงส้ม
ใส่นะ
ไอ้ไปล่าสัตว์เลย
เวลาสัตว์ขี้มาไหม
นี่ครับมีมีคน คนไปไปยิงนกก่อน
เฮ้ย เขาไปยิงตัวอะไรอ่ะ
น้ำมันเดือด
เกมแล้วไอ้หนุ่มเปียนะ
เฮ้ยปืนนี่เป็นเนี่ยสิพักแซวมากระวังโดนยิงนะ
เนี่ยเราจะไป
เขาไปยิงอะไร
ไปล่าสัตว์แล้วไปยิงนก
ยิงนกยิงกระรอก
ล่าสัตว์ ยิงกระรอก นกนอนแล้วก็ไปจับนกมา
โอเคครับดูบรรยากาศครั้งครับ สิพักระวังให้ดีนะ <laughs> นี่ครับถือปืนมา
ไม่เป็นไรนี่ว่านเดียวกัน
ถือปืนมาแล้ว
คนบ้านเดียวกันทำอะไรกันเนาะ
เมนูนี้ครับเป็นเมนูที่ผมอยากจะเห็นมากครับก็คือต้มส้มไข่ แมงมัน
กำมาลาลาไทยกับมาเจมึงเฮ็ดเลี้ยงอยู่ดีเนี่ยกันมา ลังไง
ตั้งกระทะเสร็จน้ำใส่เลยน้ำเปล่านะน้ำเปล่าใส่ไปก่อน นี่
หม้อมันไม่ไม่ไม่
น้ำมันไม่ต้องใส่ใช่ไหมพี่ใส่น้ำน้ำเปล่าอืม พี่ก็ฟังภาษาไทยออกแต่ผมฟังพี่บางทีพูดไม่ออกล้างก่อนป๊าบเราก็นึกว่าต้มแล้ว
ล้างหม้อก่อนล้างหม้อ
โอเค
อ่าหม้อมันจับลายไปเลยเราจะมัน
เอาสังหองอ่ะ สังทองกันเด้อ
คืออะไร
หมอเนี่ย
มันเอียงใช่ไหม
นี่
อืมโอเคโอเค
เผ็ด
เอาน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าใส่ป๊าบ
ไอ้เมียมันของมันไอ้มีโอมันทำกินอะไรเนี่ย มีโอได้เมียมันทำอะไร
ใส่ไปประมาณสัก
อ๋อชิมเดียวเนาะชิมเลย
ครึ่งกระทะเกือบเกือบครึ่งกระทะ
กูก็ให้
ดูมันเต็มเนี่ยดูดิครึ่งหรือเต็มมะ โอ้โหครึ่งกระทะครับ มีเครื่องปรุงอะไรมั่งอะครับพี่ อะไรอะ
หอม
พริกไทยป่ะ
ฮะ เนี่ยมันตุ่มชมอ่ะ
ต้มส้มต้มส้มแมงมัน โอ้คนมานะในหมู่บ้านเขาก็มากันนะ <laughs> มาดูว่าทำอะไรกัน
เด้อ
กินข้าวรอบดึก
โอ้นี่กาเนี่ย
เล็ก เล็กอเล็ก อันนี้อะไร
ตัวน่าของแสเนี่ย
เช้า
อะไรเนี่ย
หัวหอมหัวหอม
หัวหอมหอมหอมกระหอมแบบกระเทียม
เนี่ยเนี่ยอันเดียวกันนั่นน่ะ
กระเทียมทุบผมดูเป็นกระเทียมนะ
กระเทียมหอม
กระเทียมทุบ
ใช่ครับหัวหอม
หัวหอมแบบกระเทียม
พี่ก็
ไม่นี่หัวหอมหรือหัวกระเทียมมันคนละอย่างกันนะ
พี่จำใช่ มีไหม อ่า
หัวหอมเนาะเออสีม่วงม่วงหัวหอมมั้ง
พี่ก็หอม
รู้จักรู้จักกระเทียมมะ
โอ้ว่า
อันเดียวกันนะ
ไม่รู้จัก
อันเดียว
คนละอย่างนะหัวหอมอะ
อันเดียวเออ คนละเดียวกัน
หัวหอมกับกระเทียมเหมือนกันมั้ง
ซิมครับหอมแล้วกระเทียมมาให้ดูก่อน
โอ้หอม
หัวหอมนะเอาหัวหอมเอาหัวหอมเอาเขาไม่รู้ที่นี่เขาไม่รู้จักกระเทียมอย่างเดียวกันเอาเลยครับ
หอมพริก
อันเดียวกันนะมั้ง
อ้าวโอเค
โอ้ยภาษาไทยไม่เก่ง
พี่ก็ใช่
หัวหอมกับกระเทียมจานเดียวกันนะ
ตายมาไอ้ไอ้เนี่ยเกิดจะ
คนละอย่างกันในประเทศไทยคนละ
อ่า
พิงใส่ได้
อย่างกัน
อ่าตั้งมาจากจุด
กระเทียมมันจะเป็นกลีบๆสีขาว
เออนี่ก็เวียนนั่นน่ะ
หัวหอมมันจะเป็นสีชมพู
เอ้ยมีอ่ะมีอ่ะมี มึงมีป
แดงๆ
หัวเนี่ยเป็นอันหัวอันหัวเมียนนั่นน่ะอันหอมมันเป็นนั่นน่ะ
กีราม
อ๋อนี่หัวหอมเหรอ
เออ
อ่าน่าจะเป็นหัวหอมนะ
มีมีปกีรามเนี่ยสูนะ
ที่ได้มี
ทำเหรอ
มันมีเหรอ
มีมี
ไอ้เนี่ยมันก็จัดการมันพี่ว่าใส่ไปมันพี่ก็มีแล้ว
ทำ
พี่เอาเอาพริกอันนี้มาใส่
เอาพี่กับพี่ทองแล้ว
ต้มน้ำให้เดือด
ของนะทำอิน
พี่ทองเอาไปหอนั่นเหรอ
กำลังคิดถึงเงินเนี่ยนั่นก็ไอ้มากับพี่พี่คุย กาได้กาได้ด้วย ไม่ตาวนมาแล้วเป็นพระเอกจริงๆพี่ใส่เนี่ย
เจ้าตำหัวเจ้าใส่พี่กะ
แล้ว รู้สึกเกมนี่เนอะเกมเรากันเนี่ย
รอต้มให้เดือดครับไม่รู้ว่าจะ เดือดแล้วใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งเดี๋ยวรอติดตามชมเลย
รอพริกพริกพริกเดี๋ยวก่อน
รอพริกด้วยเหรอพริกอะไร
รอไอ้เล็กไม่เอา
เอาพริกอันนั้นมาใส่กัน
ไปกำลังไปรอไปเก็บพริกสวนครับพริก
เอาพริกหมูมาใส่กัน
ไอ้ไอ้อ่านนั่นกับพี่คนก็อย่าง
อ่ะ
ใจอะ
พี่ฉันก็จะแชร์
กำซ่อม
อ่าโอเคเดี๋ยวรอพริกก่อน
มันก็ซ่อมกีฬามาใส่กำเล็กดีโอมา
โอ้ยพี่ไปเก็บอะไรมาให้ครับดูครับ ผักอีกอย่างอ่ะ
เออ
มีผักหอม
ผักหอม
มาพริก
ผักชีพริกอ๋อขอบคุณครับโอ้ย
จัดจ้า
เข้าสวนมากลางค่ำคืนมาเก็บเอามา ทำต้มส้มให้
อ่ามันกันทำ
ผมได้กินนะ
ได้ไม่มาเลย
ดึกดึกดื่นๆมารบกวนพี่เขาดู มากันทั้งหมู่บ้านเลยครับผมมาคนเดียว <laughs> หมดหมู่บ้านแล้วมั้งสุดท้ายหมู่บ้านยังวะ
มาทางหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวมากินอีกหมดหมู่บ้าน
คิดเนี่ย
ฮะ พี่คิดอะไรนะ
ช่วยใส่กันเลยเนี่ย
ใครต่ำแล้วนั่น อ่าไอ้เล็กที่ตกลืมอ่ะ
เล็กมาแล้วเล็กมาแล้ว
มาใส่เงี้ยเบี้ยใส่กัน
เล็กมาช้าจัง
มันคิดอ่ะ
เล็กก็พักอะไรมาเนี่ยดูดิ
เออมันดีช่วยกัน
หอมเป
หวานนั่นเนาะหวานนั่นเนาะหวานน้อยนี่ก็เลยก็ ดีช่วยนี่ ดีช่วยมีนะช่วยกินเลย เมียวมันใช่ไหม
แค่มัน
ไม่สั่งให้แคบนี่เนาะ
น้ำปักมือแต่นี่เขี่ยมเป็นออกวิดีโอเนี่ยก็มาสู่เม็ดเขี่ยมที่สิ่งเรื่องสิโชว์ไหมล่ะ
เอ อ เออการกินบุยน่ะนี่น่ะ
กำลังลาดให้กับมาหันเลยนะมันโชว์กันละลาดด้วยเลย
เออ
อืม
เจ๊เอาเนี่ยละอันอันนี้น้อยนะ
สองเจ็ดสองแปดด้วยนี่นึงว่า
ที่ช่วยเนี่ยนะ ช่วยขิงหน่อยโอ้อันนั้นช่วยได้มันได้ไหนอ่ะ
ตามมากันเลย
มาตั้งหรอ
แต่อย่าลงทุนห้องละ
มีแล้ว
อ่าลงทุนว่าขิงน้อยแบบนี้อ่ะ
เปิดว่าชื่อว่าแต่อย่าลงทุนเลย
นี่ก็มีแช่ ทีเรียกมันขิงน้อย
เขียงมันมีอ่ะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวจะเขียวไม่ช่วยอะไรเนาะ
เดี๋ยวมันใจกา
อืม
เอาไฟนี่มึงจิกชักเนี่ย
เออจริงจริงจริงกันเลยนะ
นี่นี่สลาเงียบเนี่ย
หมายถึงว่าเราจะจะตำแต่ไม่มีอะไรตำใช่ป่ะ
เออ เออมึงก็เฮ็ดเด้อืมนี่มัน
ป๊าดดูดิก็จะทำยังไงผมกำลังดูอยู่ อ๋อหั่นพริก
อืม
เฮ้ยระวังนะ
ไม่มีเขียงนะ <laughs> เสียวแทนเลย
อันนี้ก็ซอยอันนี้
ซอยผักชีด้วยมือครับมือเปล่าครับ
สูงหมดแล้วเหมือนน่ะ
ใจอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละครับซอยผักชีซอยพริกด้วยมือเปล่า
เคยเห็นไหม
โอ้ย
มันเยี่ยมนะเลย
ใจอ่ะเคยเห็นไห้จะมือ
ป๊าดดู โอ้พี่กำลังบาเพราะเราหมดเลยนะ <laughs> มาดึกเรื่องเรื่องครับ มากินข้าวดึก
มาไกลครับหนักที่นี่ของนี่ก็เดือดใส่เสร็จแล้ว
อุ้ยน้ำเดือดแล้วเว้ย
ส้มเนาะ
ยังไง
เออมาเคียงกันดอกไงก็รู้นะ
ยังนี่ เอามาแกล้งเรียกสิล่ะ
มาเคียงกันใส่เลย
มะเกี้ยง มะเกี้ยงถ้าผมทายไม่ก็น่าจะเป็นมะแว้งปะ
ถาม
อ๋อมะขาม
มาถามส้ม
ต้องใส่ด้วยเหรอ
อย่าเอามาใส่น้ำเดียวใส่อินแก
ไม่ก็คือต้องเอามะขามใส่ด้วยเหรอเอาเปรี้ยวๆใช่ไหม
ต้มส้มต้องมีส้ม
อ๋อต้องมีมะมะมะอ๋อ
ช่วยให้สะอาดด้วยนะ
ต้มยำเนี่ยคือคล้ายๆว่าต้มยำอ่ะ
อ๋อครับครับ
ต้มส้มอ่ะพอเรียกว่าต้มส้มอ่ะเนาะ
ต้มยำ
ครับ
ต้มยำ
ผมนึก
แมงมัน ยำแมงมัน
ยังมันต้มยำอ่ะ
อ๋อต้มยำนะผมนึกว่าแกงส้มนะนึกว่าเหมือนพวกแกงส้ม
เออแกงส้ม
เนี่ยไอฮะ
มะขามใส่ไปแล้วครับพริกกำลังตามมา
อันนี้ต้องทำ
ตามมาพริก ขี้นก แล้วก็จะตามด้วย ผักชี
ก็ไม่ใส่ก็ได้พวกเนี้ยอันนี้อันนี้กันอันนี้กัน
หอมเปร ย์อ่าไข่แมงมันไข่แมงมันไข่แมงมัน
เออไข่แมงมันใส่
อ๋อ นี่นี่สำคัญนี่คือไข่แมงมันนี่ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ต่อเลยครับ นี่
ถึงหน่อยมันนั่นทำนี่
โอ้โห หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับไข่ลอยมานิดหน่อยครับส่วนใหญ่อยู่ด้านล่างกระทะ แล้วก็ต้องรอให้เดือดเลยไหมครับพี่ รอให้เดือดใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
รอก่อนอ๋อแป๊บนึง รอให้เดือดครับระหว่างรอก็นั่งดูครับดูพี่เขาหั่น หอมหั่นพริกขั้นเทพเลย หั่นด้วยมือเปล่านะ เสียวนิ้วเลย นี่ผมอยู่นี่หน้าร้านของหมู่บ้านกาดเต่านะครับนี่คือพี่เขาขายของปิ้งย่างเป็น ปกตินะแล้วก็ตรงนี้มันเป็นไฟของทางหมู่บ้านที่สว่างที่สุดแล้ว เขาเลยมาตั้งร้านที่นี่ครับเราก็เลยได้อาศัย ไฟของที่นี่แล้วก็พื้นที่ที่เขาขายของทำแกงไปด้วย
อ้าวขิงอ่อนมากก็ดีกว่าขิงนั่นนะ
อ๋อปกติพี่บอกต้องมีขิงอ่อนด้วยใช่ป่ะ
ใส่มือ
พอได้อย่างนี้ก็ได้ได้แล้วพี่ไม่ต้องหรอก
แล้วแล้วแล้วเอาเนี่ยใช่
เอาไม่ช่วย เจ้าเกิดใช้นิ้วมือนะ
ไอ้มีก็ยินก็ได้ใช่มันบ่มีน้ำไหม ไอ้ให้ให้
อ่าได้แล้วครับ
ให้
หอมเปรย์มาแล้ว
เดี๋ยวเชิญเลยนี่นะ
อันน้ำน้ำมันนั่นพวกแค่น้ำเหมือนเป็นอันเดียวกันนะ เอาออกให้นั่นนะ อืมเอาเบียร์เลย
รากผักชีอ๋อเอาราก
เอาเบียร์ให้ทางอืม
เอาเอาเที่ยงกันนะครับ
อ๋อรากไม่เอาเฮ้ย เอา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 รากผักชีรากผักชี เออ เดี๋ยวพี่ก็หั่น
โอ้ยโอ้ย
อ๋อเอาทั้งรากทั้งต้นเลย
กันติดลมนะ ฉันกินไปได้
กินไปเลย
เลยก็ปรุงก่อนนั่นเสียเลยนะ
อ่าเมียงมันเขามาตู้ไม่กำเดือ
เออรวมตัวเนี่ยมัน
เขามาโลกเดือ เขาเอาวันเขาลองไอ้ก็เขามากำเดือเนี่ย
ดีมาก อาเทียงไหม
อ่ามีวันลองอย่างนี้ล่ะ คำโลกไอ้กำนะ มันชุกอ่ะ
เออเออ อ่าอย่ามาจ้องกันนะ
ชุกยา
ติดเหนียวกันนะเฮียนะ
เสร็จแล้วอันนี้พี่ไว้ใส่ตอนไหนตอนมันเดือดเสร็จแล้วใช่ป่ะ ใส่ตอนท้ายหรือว่าใส่ตอนไหนไอ้หอมเปรย์กับผักชีอะ
ใส่ตอนเสร็จแล้ว
ตอนเสร็จแล้วเหรออ๋อดูหน้าตาตอนมันกำลังเดือดด้วย โอ้ย แซ่บลูกตาครับ ดูหน้าตาตอนที่มันกำลังเดือดเป็นไงปุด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 ไอ้นี่ลอยขึ้นมาแล้วแมงมันลอยขึ้นมาเต็มเลย นี่
ไอ้น้องมันจะรอได้โจ๊กอ่ะเดี๋ยวเพื่อนนะแก นี่ว่ามันพอแม่
อือหือ ดูเหมือนน้ำต้มซุปเลยอะ ต้มส้มนะนี่คือต้มส้ม โดยที่ใช้มะขามเป็นตัวช่วยให้เกิดความเปรี้ยว
เนี่ยนะ
ปกติไม่ได้ใส่ไม่มีใส่มะนาวเหรอพี่
ไม่มี
คือต้มส้มนี่ไม่มีมะนาวใส่นะที่นี่
อืม
อ๋อ
อ่าสมนาวอะไรมันแบบนี้มันมีชมเอาชมไม่ใช่อันน่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าปกติก็ใส่มะนาวได้เช่นกัน
อืม
ครับ
อืม
มะนาวไม่มีเอาเนี่ยแทนนะ
อืม
ไอ้ไอ้
กินเลย
เป็นผม
กำลังเดือดครับเดือดใกล้ละ เรารู้ได้ไงถึงจะสุกอะพี่ ว่าจะรู้ได้ไงว่าต้องใส่มันสุกตอนไหนอะ
เนี่ยใกล้อะใกล้จะสุก
ใกล้แล้วนะ นี่ ฟังเสียงจิ้งหรีดไปด้วยครับ
กินเด้อเล็ก
ว่าไง พี่เขาเรียกว่าอะไร
ชิมเด้อเดี๋ยวจ้า
ให้เราชิมก่อนอ๋อชิมเล็กชิมเล็กชิม มีหน้าที่ตอนแรกพี่ให้มันเป็นพ่อครัวนะเนี่ยเป็นนั่งทำอะไรนะเอาเนี่ยอันนี้ครับจริงๆนี่คือพ่อครัวนะเปลี่ยนคนทำเพราะว่าตัวจริงมา
จริงมาก็ถอย
จางจางตัวจางทางเพื่อน จ้าบ้า
เป็นไง
จางหมดแล้ว
จางหมดแล้ว
ไม่เปรี้ยวหรือว่าไง
เปรี้ยวครับ
เติมเกลือ
สูรสหน่อยเหรอ
ชูรสอีก
จางแล้ว
แต่ก็มันอันนี้นั่นปุ่มมันเนาะนั่น มันใส่น้ำเดี๋ยวฟองมันใส่
เกลือตามเกลือตาม
จางจะติ้มจะติ้มจะจางจะจางจะติ้ม เนี่ยใส่ว่าเนี่ย
ขิงเทศกัน
แล้วเฮ็ดจางนี่น่ะนะ
ผมจิ้มได้อันนี้เค็มจิ้มหัว
ชิมเลยครับพี่
ฮะ
ชิมเลย
อ่าไม่เป็นไรเอารสชาติที่เราชอบอ่ะเดี๋ยวพี่ไปกินตอนจบเลย ไม่
ตอนจบอะ
เออกินเลยกินมาที่อ่าอะไรกินอ่ะ
อันมะขามใครนั่นชมหนาว
เอาบอกกันแล้วเช่แล้วเช่ปรุงละ
เอาเลือกออกอ่ะเอาออกอ่ะ มะขามชมหนาวนั่น
เสร็จน้ำเลย
อืม น้ำเด็ก
มันผงอ่ะ
ผมได้เลยอันนี้มันจิ้มได้
เอามะขามออกเลยเหรอ
มันส้มเกินไปแล้ว
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเกินไปเหรอ
ส้มเปรี้ยว เปรี้ยวนะถามว่าเปื้อนๆนะเนาะ
จิ้มเลย
ชิมเลยชิมเลยเล็กชิมเลย
มันๆเนี่ยมันเปื้อนๆเลย
อร่อยมาก
แล้วแต่เล็กเลยพี่กินได้หมดแหละพี่ชอบกินเปรี้ยวนะพี่ไม่มีปัญหาเลย
หนาว
<laughs>
แน่นอน
โอเคแล้วนะยังไม่ใส่น้ำตาลเลยใช่ป่ะ
ไม่เสียน้ำตาล
น้ำตาลไม่ใส่นะอ๋อ
แล้วนี่สนใจอ่ะ ชมนะ
เอาเอาฟักกิ้งเสร็จละฟักกิ้งฟุกเสร็จละ
เออใส่ผักชีอะหอมเปรย์อ่ะโอเคใส่เชียวเปรย์ใส่ไป
โอ้ยเดี๋ยวเที่ยว
นี่คือเป็นอันเสร็จแล้วใช่ป่ะ
เสร็จแล้วพี่ชิมดูก่อน เสร็จแล้ว ครับผมถ่ายให้พี่ชิมดูอร่อยไหม
จางไหม
โอเคครับ
อ่าเป็นกินจางนะ
แล้วชิม
กินจาง
อ่ะชิมครับชิม ชิมรสชาติเอ่อต้มส้มของเอ่อ ของอเล็กนะใจใหญ่
ใส่ไก่นี่เนาะ ขับพักหมีกี้เขาได้เลย
ประมาณเนี่ย
พี่พี่ไปค้นก่อนค้นเข้าให้เข้าผักหมี่ผักกีแล้วก็เนี่ย
อ๋อ คือเนี่ยได้ได้รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆแต่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเค็มเลยนะก็คือหนักไปทางเปรี้ยวแต่ว่าไม่เปรี้ยวจี๊ดมาก เปรี้ยวหน่อย
ร้อนมากระวังหน่อย
ๆอืมกำลังดีนะแต่แต่ผมว่ามันอ่อนเค็มไปหน่อยปกติเขากินรสชาตินี้ป่ะเล็ก กินเค็มไหมหรือว่ากินเปรี้ยวๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ก็
มัน
กินไม่
ไม่ไม่รสจัด
มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่วันนี้มันเค็ม
เออ
เดี๋ยวก่อนให้ให้ให้เขาชิม
หน่อยก็ดี
เปรี้ยวมากเปรี้ยว
แล้วก็ให้เขาให้พี่เจ้าพ่อครู
พี่ชิมบ้างดีกว่าของพี่เออะ
อันกินแบบเป็นที่สุดเจอก่อน
พี่ลองชิมรสชาติพี่อะได้ไหม
มันเจียมเลยนะเจ๊
แต่ว่าก็คือโอเคอะไม่มีปัญหาผมกินอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนให้ให้เขาชิมดูก่อน
เนี่ยต้นตำรับกินอ่ะดูดูนี่
หนึ่งจาน
โอเคไหม
เกลือจาง
จ้า
เกลือจางเราวงจางใส่ที่จำเป็นนะ
เกลือจางอ๋อเกลือน้อยเกลือน้อยเกลือจาง
อะไรอะไรอะไรที่คือ
ใจหนาเขาหน่อยได้จิ้มมันเขาเจอกันนะ
โอเคได้ครับไม่เป็นปัญหา แต่เกลือน้อยก็คือจบแล้วกินได้แล้วโอเคแล้วเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้ว
แผนสุดเจอก่อนเป็นนะ
เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วย
เรากินข้าวใส่ถ้วยกินแล้ว โอเคเดี๋ยวถ่ายไว้
ข้าวเหนียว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 มาแบ่งอ่ะ
ใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยก่อน
เออเอาเอาไว้ไว้ในเตานั่นน่ะ
เยอะมากฟันเข้าตา
มาเอามาขามนี่
<laughs> ตับมันนะ อ้าว ว้าว
ส้มหนาเนี่ยนี่กิน เปิ้นเอานั่นน่ะเออน้ำมันเปิ้นมันนั่นน่ะเป็นลวกกันในกำเออเรามาเฮ็ด
นี่
มันมันเดียวเนี่ยอันที่อันนี้
มันน้ำ
น้ำเหมือนนะ
มัน
ชั่วแก่เนาะ
แกเอออันนั้นเปิ้นเอาน้ำนั่นแหละ น้ำมันเป็นลวกน่ะ
นะเปิดมันเป็นโดกันเนาะชิมา
ตลกนั่นตลกออกมา เนี่ยแค่ไหนเนี่ย
วันนี้ก็มีอยู่ในกะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับต้มส้มไข่แมงมัน โอเคครับข้าวเหนียวมากินแล้วครับ เรียบร้อยครับเมนูวันนี้ครับ โอ้สุดยอดครับกินที่ออนไลน์กันออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับ